อย่างนี้ผมทูลหัวยายทั้งสิ้นเลย คุณให้สวยจริงๆเหรอคะให้จริงครับ ไม่หลอกลวงให้สวยดีใจเล่นไม่หลอกลวงครับยายผมเป็นกัญญามานะพูดจริงทำจริงอ่ะนะ ยายอยากได้อะไรถึงโพสารแล้วบอกเลยอันนี้ยาย ไปส่งเราถึงโพสารยายเอาได้บอกเลยเจ้าใจก็ให้ไปนอกแต่ดาวเดือนวันนี้ ถ้าว่ายายต้องการเอาดาวก็เอาแต่ผมกับ ยังเลยดาวบ้านมึงยังรุ่นนี้ดาวปอโต ถ้าอยากได้เดือนก็ยังกอกรวยกูคุดไอ้ตักลูก ยายอยากได้อะไรก็บอกสิครับยาย <coughs> อันนี้ยายเอาได้มั้งบอกกับยาย เอายนไหมยายไม่ค่ะ เออยายเอาไม่ค่ะ ปลูไปเรื่องไม่เอาค่ะ เขียนมากไม่เอาค่ะ เอาได้กันแล้ว เอาจุดวอมแล้วจุดไหมยายปะ รุ่นนั่นแหละหนุ่งวอม ห้ามมาเล่ได้เต้งจุดวอมใหญ่นี่ใจลง ยายเอาไรก็แล้วยาย ยายยอมผมมาไหมยาย ไม่ค่ะ เบียร์โปรควันไม่ค่ะ เอาไรยายเอาโลกเลย เอาโลกเอ๋วะ เดี๋ยวนี้8,000เท่าไรเลยยาย ยายอยากได้อะไรก็บอกสิครับคุณยาย สิ่งที่สวยพึงประสงค์เลยคะจ้ะ สวยจะขออะไรฮะ สวยจะขอ ยายก็จริง เอาไหนไอ้แกจริง ถ้าต้องการเอาก็ไปนู่นเลยขึ้นรถไฟไปจันดีนู่นเลย ที่จันดีอันมีบ้าน อยู่ลงไป เลียบแม่น้ำลงไปอีกนึงผ่อนจากท่านี้จันดีลงไปข้างล่างก็ปอบ อันอยู่ใต้จันดี เอาไหมยาย ไม่หรอกค่ะ แล้วยายอยากได้อะไรเหรอยาย คือสิ่งที่สวยพึงประสงค์นะคะคือว่าสวยจะขอ แต่ง จินดารายาย เนี่ยแดงเบรฟ ขออะไรยาย สวยขอแต่งงานกับเธอแต่งงานกับผมใช่ โอ้ยชิบหายเลยดิ ยายแกขอแต่งงานกับผมแล้วเธอจะหนวบหรือ ผมเป็นกัญญามานะพูดจริงทำจริงโกหกได้ไงก็ต้องแต่งกับยายอ่ะ จนแต่งกับยายนี่ใช่ <coughs> แล้วกูมั่นด้วยนะไม่เอาแล้วเอายายดีกว่า ตกลงยาย ยายพาผมกลับเมืองไปถึงก็แต่งงานกันเลยดีเหมือนกันได้กินรองงาน กินไปรองงานแต่งงานเสร็จกลับมาถึงเรียกราชแต่งหม้อดวงดาวจะเล่าตายก็กินงานรอบโต <coughs>
แล้วถ้ากันนั้นยายจะได้พาผมไปถึงใจจะนานยายการวิวา นำใจนำใจต้องปีเยอะหนึ่งปีมาก็ทั้งยังมาถึงแล้วถึงไหนถึงพวกประสานแล้วค่ะ
เยอะทีเดียวตึงแล้ว โอ้กับแกตา กูจริงกูยังแย่งรู้บึงนี้เลย ตึงแล้ว กาตาเนียนาเรียน กาตาเลยกาตาเยอะ เคยไม่รู้ไม่บอกแก้กายรถ <coughs> เวลารถไปก่อนเนี่ยเยอะทีนึงถึงตาว่าง เยอะทีนึงถึงหัวอิฐเยอะทีนึงถึงวัดจัน เยอะนี่เรานั่งแล้วนั่งตรงนี้นั่งกูนั่งกูทำกูเยอะลงไว้ตรงอื่นจ้ะ ไว้เดี๋ยวไม่นั่งกู แล้วโบเลยโบเลยเยอะจิตไปกัน โบเมาก็เยอะปลำอยู่กับลำวงนี่ ทำเล่นอยู่ตามนี้ <coughs>
มาถึงแคว้นแดนดินดินปารา จูงจะได้ขึ้นไปคว้าท่านเจ้าวัง อายะท่านเจ้าวัง มาถึงหน้ามาหลังนะครับบากระจัดจาตอดเดท่านแกนะ ท่านเจ้าใจที่หนองซักบักบักมาเวลาชาตุสีจะดีพระไทย ลูกกลับมาทันวันวิวาห์เจ้าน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 ุย ลูกกลับถวายบังคมพระเด็จพ่อ
เอากลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ ลูกกลับถวายบังคมพระเด็จแม่โอ้กลับมาแล้วเหรอลูกกลับมาแล้วครับ
เป็นไงลูกไปนิมนต์อาจารย์ไม่เจออาจารย์นึกถึงไอ้พาเมียอาจารย์มา ได้เรื่องเลยนู่นนะ <coughs> เจ้าเมืองเข้าใจผิดเลยลูกไฟเป็นเมียอาจารย์เลย แกควรเข้าใจแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่หรอกครับเด็จพ่อเราไปไม่ถึงวัดนะ
ทำไมไปไม่ถึงวัดอะลูก
ไปหลงป่า ผมไปหลงป่าประมาณ3 เดือนกว่าพ่อ
หลงป่า
ครับ <coughs> ป่าบริเวณนั้นเป็นป่าดึกดำบรรพ์พ่อ แสงตะวันไม่สามารถเล็ดลอดออกมาถึงพื้นแผ่นดินได้พื้นแผ่นดินก็ชื้นแฉะป่าก็เงียบเหงาวังเวง เราไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเป็นเวลา3 เดือนรู้ว่ากลางวันสว่างนิดหน่อยแต่ว่ากลางคืนนี้มืดจะไปบอกใครเลย
ทีนี้ลูก
ที่การหลงป่านี่พ่อเราไปพบนางยักษ์ตัวหนึ่ง <coughs> มันชื่อนางยักษ์ผีเสื้อนิลมันใหญ่โตดุจขุนเขาเลยพ่อ
อุ้ยหวาดเสียวไม่ทันปบเองทีเที่ยวแล้ว อันถ้าปบเรื่องนกอินทรีเที่ยววันเลย นกอินทรีเลยเหรอนกอินทรีตัวเต่าวันนั่นปัก เติบกันหน่อยเสียนตัวเต่าวันร่องตัวผู้เมียบินก็มาทำรังในมนุษย์โลก มาทำรังอยู่ที่ปลายยาง ยางตอนนั้นแต่มันน่าทำรังอยู่เต่าเข้มนะเอ้า มึงฟังเลยแต่น่าเที่ยวไหมน่าเที่ยว ทีนี้มันก็ราบน้อยเต่าเต่าเข้าตรงนะ หน่อย เที่ยวไหม แต่เที่ยวเลยแต่ถ้ายางนะลงอ่ะ ใกล้ราบน้อยอันลดลงแตกเลยไม่นำเราไม่นักใกล้ตายหมดเลย ไอ้คนพ่อเที่ยวนะ ทีนี้ลูก
ทีนี้นางยักษ์มาจะเอาผมเป็นผัว
อุ้ยเสียวใหญ่ เที่ยวเลย อันก็ได้กันจริงเที่ยววันเลย ทีนี้ลูก
ทีนี้ผมไม่เอาอะ ผมวิ่งหนีนางยักษ์มาเจอยายแก่คนนี้ยายแก่คนนี้ก็ชื่อยายงามสวย แกเป็นลูกศิษย์ฤาษีมานีที่วัดสัทธาธรรม ยายแก่คนนี้แกรบกับยักษ์ยักษ์หนียายยักษ์สู้ยายไม่ได้ยายแกเก่งมาก ยายช่วยเหลือลูกจนปลอดภัยครับคุณแม่
แล้วว่ายายมีพระคุณต่อลูก
ครับ ที่หลังจากที่ยายช่วยเหลือผมปลอดภัยแล้วผมก็บอกกับยายว่ายายครับผมอยากสัมมนาคุณยายเต็มที่เลย แต่ว่าผมจากเมืองมานานแล้วเงินทองติดตัวไม่มี ถ้ายายอยากได้อะไรยายนำผมกลับคืนไปโพธิฐานถึงโพธิฐานแล้วยายอยากได้ในโลกนี้นอกจากดาวเดือนตะวันแล้วมันจะทูลหัวยายทั้งสิ้น
แล้วยายอยากได้อะไรลูกฮะ ยายอยากได้รถไฟสักขบวนหนึ่งไม่ให้แกเลย
ขบวนไหนล่ะคะ ขบวนที่วิ่งนครเขาชุมทองเหรอคะ
ไม่ รถที่เขาวิ่งกับทางไฟฉายอะ
กองประดังเหรอ
เออ80 บาท แล้วยายอยากได้อะไรลูก
ยายไม่อยากได้อะไรหรอกครับเด็กพ่อแต่ว่ายายแกขอแต่งงานกับผมครับ
นั่นมึงว่าเปล่าลูกเดียว
ยายแกขอแต่งงานกับผมครับ
ยายนี่ก็จะแต่งงานมึงเหรอ
ครับ
แล้วมึงว่าเปล่าลูก
ผมก็แต่งกับยายอะพ่อ ผมเป็นกัจยามานะพูดจริงทำจริงผมโกหกได้ไงอะ
มึงแต่งงานกับยายนี่
ครับ
มึงแต่งงานกับยามึงหรอก
ทำไมอะ
ยายนี่เบอร์เกล่าวแม่กูอะ
แต่ผมพูดไปแล้วผมก็แต่งอะ
แล้วกูมัน
ไม่เอาแล้วเอายาย สวยค่ะ สวยก็ไปกราบเท้าเด็ดพ่อเด็ดแม่หน่อยจ้ะที่รักค่ะ เสด็จพ่อเพคะลูกกราบถวายบังคมเพคะ
แม่หวัดดียายลงไป
ลูกกราบถวายบังคมเพคะเสด็จแม่โอ้ชื่อไรลูกงามสวยเลยสวยค่ะคุณแม่ อยู่กับแม่นั่นเลยนะค่ะคุณแม่เป็นลูกสบายแม่นั่นเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แต่ก็เมียเราว่า อย่างนุ่มอย่างแน่อย่างบริยก็รู้แต่ว่ามาไม่บายเดี๋ยวเราดิ
ไม่บายปฏิเสธตัวกูไม่บาย
ไม่บายเดี๋ยวก็น่าเหนื่อยเฉยหรอก
ต้นนี้ต้นมีแต่ตาตัวนี้ตำมันตาตุ้มตาตัวนี้ก็อย่างเนี้ยก็อย่างว่าตาแม่ตาแบบเนี้ย ตำมันตาตุ้มคนเรามีตาไม่มีแววนี่ใช้ไม่ได้ คนเราที่ทำเนียงบอกว่าซากิยาบอกตะกูลกะ จะยืนยันไหวช่วยคนนี้ไม่ใช่คนแก่นี่ค่ะ
ร่างกูมายังรอยังไม่แก่
จะตรงนั้นมันจะเป็นป้ารายโอ้ทองกะ
ป้ารายโอ้ทองกับป้าโรงโอ้ตายป้าโรงโอ้ตายป้าเตียวสมัยนี้ก็ไม่ใจเลยกับก็ใจโบเดช เจ้าเมืองนี่หวมมากับทุกดี ป่านึดต่อวักประตู ไปนั้นแล้วแต่มาองค์ก้าวจานออกยุง ก็แก้เริ่มดีแต่ไม่ตันปรุง นั่งเกี่ยวจ้างอยู่บ่อย เป็นนั้นลูกแต่งงานเนี่ย
แต่งงานแน่ฮะ
ถ้าเป็นนั้นตกลงลูก แต่งเลย พอแต่งง่ายเลยแต่งแล้วท่านเร็วเรียบร้อยแล้วนั่นแต่เรา โอ้ไม่เอาเราหน่วยจังเลย เลยกูตุ่มไปแต่ตู้ในมากกว่าแต่ทุกเพลงที่ นี่อาจจะเมืองไม่ยินมากเพลงเดียวดิ
ลูกชื่อเรืองศักดิ์ครับคุณแม่ ป้าลูกช่วยไปพักผ่อน ลูกช่วยคงเหนื่อยมากครับคุณแม่ ช่วยพักผ่อนนะ ค่ะ
ทางนี้จ้ะ
ค่ะ
<coughs> มาเด้สันโต ไอ้โนกัน ไอ้โคคาโคล่า ต่อเจ้าร้วนเจ้าตั้งลานกาแล้วนะ เหยียดแม่ งานเจ้าเมืองไม่ยินมาเพลงเดียว ไอ้ผมมานักเหมือนกับ แต่ว่าไอ้นุ้ยตรงที่แรก คือบอกรู้ต้องเข้าใจถึงสภาพของคนที่เป็นเจ้างานนะ <coughs> กูนี่แก่ ทีนี้ถ้าว่างานโซนและได้คืนนี่กูทนไม่ได้ มึงเข้าใจไหม นี่ถ้าเราจัดงานแต่งงานอย่างน้อย 2 คืน จัดงานแต่งงาน 2 คืน กำก็ถึงเรียงสาดเรียงหมอน รุ่งเช้าเจ้าสาวตาย เข้างานศพต่อ ถึงกูทนได้สภาพกู ทนนอนกูทนไม่ได้เร็วนี่กูพอดีตั้งแต่เป็นเริ่มเป็นเบาหวานนี่มันปื้อชู้นี่ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมเรื่องงานศพสักงานหนึ่งดีวะ กูว่าเจ้าสาวคืนนี้ปึงนี่ เพราะฉะนั้นสู้ไปหยดเล่ที่ไปตามเล่ที่วัวแพยังคิดว่าเมามาเลยนี่ แกงกันให้กลักกลัก ไอ้นั่นไม่มีปัญหา หมูได้ก็ซื้อมาเป็นกอกๆ เลย แล้วประกาศนักเล่นการพนันก็ให้มาเล่นในงานศพยายฉวย เจ้าเมืองเป็นเจ้าภาพ ตำรวจไม่รู้แง้ว ร้อย เจ้าเมืองนี่ก็นี่ เรียบร้อยครับ ทีนี้ได้มั่งเด็กรู้เจ้ามาประกอบในงานศพ คือพวกหนังตะลุง โนราห์ ลิเก <coughs> ภาพยนตร์อะไร รู้เอามาเลย รู้นัดอะไรเอามาเลย ครับ เราจัดการเรียบร้อย ได้รับหนังต้มจะคืน เอามาทำไร อุกจอยมัน เอามาอุกจอยมัน จอยทั้งตัว แขวนข้อมือสี่เส้นปลา คอแปดเส้น เมียแขวนที่มูกกัน ที่คอแข็งก็ยัง เมียแขวนจอย เมียหนังต้ม แต่ว่ามั่งนี้จังว่าไหว้แล้วล้น ล้นมันเรียน ล้นได้ตั้งแต่มักจอจอ เม็ดเกลี้ยงกริบ มั่งนี้จังว่าเจ้าแขวนในนั้นอยู่แล้ว อาบน้ำปีเดือนอ้น เดือนอ้น ไปเลย เล็กข้าว ไอ้เด็กไปอาบเมืองลุงนู้นเรื่องว่าอาบน้ำทองหนู บางนี้ถ้าปล้นก็ได้ทั้งที่มาแล้ว ไม่ได้ทองแล้ว เปโจโจ โจโจ ตอนเรือเปโจโจแก้เงิน สมัครโจโจนี่ แล้วก็เนี่ยไม่เคยเลือก ก็เลือกคนอื่น นั่งต้มเหมือนมันเล่นนั่งดอก ก็มัน ไม่เคยรู้ได้ก็เล่นนั่งเล่นป่ายแบบนั้น ชาวบ้านไม่ค่อยสนใจก็เลือก ก็เลือกคนสนใจชาวบ้าน ถึงเบียร์อีแต่เบื่อนกันแล้ว ก็เบียร์เล่นนั่งอีกก็จะได้ เลือกกี่บาทก็ถือจอยมดถือจอยแล้วก็เลือกจากนั้นก็เล่นไปพอไปก็ใกล้ตีเส้นแบบนั้นนะ แต่เวลาลงท่อจอมใจเป็นเผื่อนเขาใจเสียลานทิพลาน มันใจหัวลานเปล่า ไปจัดการเรียบร้อยนะต่อเจ้างานรบกับเรียบร้อยกับท่านไม่ต้องห่วง
กระจัดรักรอไปอยู่ปราสาทประนำนาเตียงยองกอง ขึ้นบนเตียงเคียงกายกับสายตาจอจะแบกอเดไปในตัว เหมือนวันแรกที่แต่งงาน ใจน้อย วันแรกแต่งงานจัดการมอบอง แต่งงาน จัดการมาบองแก้วแหวนเงินทองแยกย้ายให้ผัว ยิ่งลืมอายใจลืมตัว ลืมอาย ใจลืมตัวคืนนี้ดอกบัวจะต้องเลิกบาน บัวทองสองตุ่ม เป่ามาอย่างเมียง สองตุ่มมาเป่าเมียงราคาแพงที่แรงแดงจ้า ดอกไม้เด็กนุ่มตั้งสองปุ่มเลิกบาน เด็กนุ่มๆสองปุ่มเลิกบานจึงมีแต่งงานแต่งงานนะ ก็บานแน่นอน น้องเป็นเจ้าเด็กกะบ่าวเอ็นลานตา เป็นเจ้า